โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมา test แผงก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ อันนี้ก็สภาพแผง โดยรวมนะครับ หน้าแผง อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างก่อนส่ง เนี่ยล้างออกได้ เช็ดออกได้ นะครับ อันนี้ยังเปื้อนฝุ่นอยู่นะครับ ยังไม่ได้ล้าง ก็เดี๋ยวเราไปวัด กระแสกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราวัดโวลต์ก่อน อันนี้ผมเปิดมิเตอร์ไปที่โวลต์นะครับ DC ขั้วบวกนะครับ ก็เสียบไป ขั้วลบก็เสียบไปที่ หัวแจ็คนี่ผมเปลี่ยนเป็น MC4 ให้แล้ว แผงรุ่นนี้จริงๆ หัวมันจะเป็น ขั้วแบบเก่านะครับ อันนี้เปลี่ยนขั้วให้เรียบร้อย ถ้าลูกค้าไปซื้อเปลี่ยนเองก็ประมาณ 50 บาท นะครับ อันนี้เปลี่ยนให้เรียบร้อยเลย ตอนนี้โวลต์เนี่ยฮะ โวลต์จะอยู่ที่ 41.1 โวลต์นะครับ ก็แสงแดด 11 โมงกว่าๆแดดจ้าอยู่วันนี้นะครับ แดดจ้าอยู่ โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูกระแสครับ กระแสก็คือผมจะหมุนมิเตอร์นะครับ ไปที่แอมป์ นี่ครับ เป็นแอมป์ DC ผมเอาสายออกเลย นะครับ เป็นแอมป์ DC ผมก็ทำการช็อต นะครับ เอาขั้วของแผงนะครับ ขั้วบวกกับขั้วลบ มาทำการ short circuit กันชั่วขณะ บ้าง ผมก็เอามิเตอร์คล้องที่สายเลยนะครับ ตอนนี้ได้อยู่ 6 แอมป์กว่าๆนะครับ ประมาณ 11 โมง 6.4 แอมป์นะครับ ก็สภาพแสงของวันนี้ประมาณนี้ นะครับ มีแดดอยู่วันนี้มีแดดอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะไปทำการล้างแผงแล้วก็แพ็คส่งให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณครับ